สวัสดีครับผมครับสวัสดีนะครับ พ่อพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม นี่ คลิปนี้ครับผมพี่น้องติดบัตรจอห์นเดียร์อุบลนะครับ มาส่งมอบนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นรุ่นสั้นๆนะครับ รุ่นเงินไหลมาพี่น้องนะครับ ตัวนี้เอาไปต่ออุ้มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นเงินไหลมาพลัสนะครับ ในคลิป เรื่องของบางคลิปบางตอนนะครับ เป็น ติดบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับได้ถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเกี่ยวกับสเปคและก็ราคารถของรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้พอดีลูกค้านะครับ ทาง อำเภอกันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเฮา นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เป็นได้ไว้ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็จัดซื้อนะครับ โอ้ย ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ครับ ก็อยากจะเอียงๆแหน่จักหน่อย นะครับ ลงจากเทเลอร์ครับ การขนใหญ่นะครับ ผมพี่น้องรถใหญ่ก็จะนะครับค่อนข้างจะใส่ความระมัดระวังนะครับ ลงมาแล้ว ประมาณนี้เลย มาแล้วครับ โอ้ยเบียดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเป็นเงินไหลมาครับรุ่นนี้ อันนี้เพิ่นซื้อเป็นคันที่สองนะครับผมพี่น้อง เป็นคันที่สองของ ซันซันนะครับคันแรกมันจะเป็นทองพันสั่งเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับก็น่าจะเป็นตัวท็อปเลย อันนี้จะเป็นตัวรองลงมาอีกนิดนึง นะครับ เป็นรถอุ้มก็ได้รองกระสอบก็ได้พี่น้อง ประมาณนี้ครับ แสนรับขวัญ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้องนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวรถนะครับมาลงแล้วก็เดี๋ยวนะครับลูกค้าเพิ่นจะได้นะครับ ปลูก เฮ็ดพิธีนะครับผม นะครับตามประเพณีเนาะนะครับตามประเพณีของแต่ละหมู่บ้านนะครับแต่ละ ครอบครัวนะครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็จะเป็นสั้นๆพี่น้องนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,950,000 บาทนะครับ ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวสิหันไปนะครับเอาหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยนะครับ นี่ แผนหลับสมาชิกใหม่พี่น้อง สำหรับรุ่นนี้ครับพี่น้องก็จะเป็นเครื่อง ฮีโน่พี่น้อง6 สูบ เป็นเครื่องHO 7D พี่น้อง เอามาติดโบ ติดเทอร์โบเพิ่มเติม นะครับติดเทอร์โบเพิ่มเติม ใส่เข้าไปนับนะครับเพื่อที่จะ ดีดแรงมานะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีก นะครับมุมไกลๆ เครื่อง6 สูบ สวัสดีครับ
พี่วินบริษัทให้ผมบอกครับ
โอวิน
วินสองโไหม
ตัวนี้ผมบ่แน่ใจเรื่องผู้จัดการเพิ่นบ้านเพิ่นมาทางไหนเดี๋ยวผมโทรหา เดี๋ยวผมโทรหาให้แป๊บเดียว นะครับ
ว่าผมแจ้งไปว่า
เขาบอกจอยไว้หลายอย่างอยู่
ครับ เดี๋ยวผมประสานให้แป๊บหนึ่งโอเคครับ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับจะได้ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับผมเดี๋ยวจังไหน มีคลิปการทำงานเดี๋ยวทิศบาทจนเดี๋ยวจะถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งครับ โอเคครับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม